สาระดี กีฬาดัง Top Sport Insight
สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนกีฬา พบกันอีกครั้งกับรายการสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight รายการที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดทุกประเด็นร้อนในวงการกีฬา ทั้งข่าวเด่น ผลการแข่งขัน วันนี้เรามาเจาะลึกรับฟังความคิดเห็นแฟนๆวอลเลย์บอลอาเซียนและเวียดนาม หลังผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนยกให้เป็นคู่ชิงชนะเลิศที่มันสุดๆ นั่นคือการพบกันระหว่างทีมชาติไทยเจ้าภาพ กับคู่แค้นตลอดกาลอย่างทีมชาติเวียดนาม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าใครที่พลาดแมตช์นี้ไปคือเสียดายสุดๆละครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่เป็นมหากาพย์แห่งนัดชิงชนะเลิศ ห้า เซต ที่กินเวลากว่า สอง ชั่วโมง สิบห้า นาที โดยเริ่มแข่งตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีไปจนถึง ยี่สิบ นาฬิกาที่อินดอร์สเตเดียมกรุงเทพแห่งนี้ครับ บรรยากาศในสนามวันนี้ครับ แฟนๆ เข้ามาชมกันถึง หกพันห้าร้อย คน เสียงเชียร์ดังกระหึ่มจนหลังคาแทบจะถล่ม และผมขอย้ำเลยว่าเกมนี้มันตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายจริง ๆ ครับ
พี่ๆเพื่อนๆครับ เรามาดูกันที่ผลสรุปสุดท้ายก่อนเลยนะครับ และเป็นไปตามคาดครับ ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้อย่างสุดมัน ด้วยสกอร์ สาม ต่อ สอง เซต แต่การได้มาซึ่งชัยชนะครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เปิดมาเซตแรก เวียดนามมาดีมากครับ เก็บไทยไปก่อน ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า แต่สาวไทยเราไม่ยอม เครื่องเริ่มร้อนในเซตที่ สอง และ สาม ทุบคืนขาดลอยครับ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสาม และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด พลิกขึ้นนำ สอง ต่อ หนึ่ง เซต แต่ดราม่ามันอยู่ที่ช่วงท้ายครับ เวียดนามฮึดสู้ไล่มาตีเสมอในเซตที่ สี่ และไฮไลท์ที่สุดคือเซตตัดสิน ปกติเราเล่นกันแค่ สิบห้า แต้มใช่ไหมครับ แต่วันนี้ดิวส์กันจนลืมหายใจ จบที่สกอร์มโหฬาร ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม และเป็นทีมสาวไทยที่นิ่งกว่า ปิดเกมเอาชนะไปไล่ สาม ต่อ สอง เซตครับ เอ็ม วี พี ของวันนี้ต้องยกให้สาวแบงค์ออมสินศศิภาพรครับ วันนี้เขาระเบิดฟอร์มสุดยอดเลยครับ กดไปคนเดียว ยี่สิบแปด แต้ม เป็น top scorer ของแมตช์นี้ครับ ตามมาด้วยบีม พิมพิชยา ที่ช่วยไปอีก ยี่สิบสี่ แต้ม ส่วนฝั่งเวียดนาม โฟทีหรือทราน ธิ ทาน ทุย ก็แบกทีมสุดๆ ทำไป ยี่สิบสี่ แต้มเช่นกัน แต่สุดท้ายต้านทีมเวิร์กของไทยไม่ไหวครับ
ไทยชนะเวียดนามสุดมัน สาม ต่อ สอง เซต คว้าเหรียญทอง สิบห้า ครั้งติดต่อกันไปอย่างสนุกสุดมัน ตื่นเต้นอย่างมาก ๆ ก็ต้องให้เครดิตนักตบสาวเวียดนามด้วยที่เล่นได้ดี ทำให้เราได้ดูเกมที่สนุกสุดตื่นเต้นนี้ และแน่นอนครับ เมื่อเกิดแมตช์ที่ดุเดือดขนาดนี้ ผลลัพธ์ที่ตามมาไม่ได้มีแค่ความดีใจของแฟน ๆ ชาวไทยเท่านั้น แต่เสียงสะท้อนจากเพื่อนบ้านชาวอาเซียนก็ดังกระหึ่มไม่แพ้กัน เกม ห้า เซตที่จบลงไปนี้ ได้รับการจับตามองจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วภูมิภาคอย่างใกล้ชิด เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่า ไทยและเวียดนาม คือคู่ปรับที่ผลักดันมาตรฐานวอลเลย์บอลหญิงใน เอส อี เอ ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ แฟนๆ ชาวเวียดนามส่วนใหญ่แสดงความภูมิใจในหัวใจนักสู้ของทีม ที่สามารถยื้อเกมกับเจ้าภาพได้อย่างสูสีถึง ห้า เซต พวกเขาเชื่อว่านี่คือสัญญาณที่ดีของการพัฒนา และชื่นชมในฟอร์มของทราน ธิ ทาน ทุย ที่ยังคงเป็นเสาหลักของทีมได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่แฟนๆ จากอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ต่างยกย่องเกมนี้ว่าเป็นสุดยอดความมัน พวกเขาต่างทึ่งในพละกำลังและความมุ่งมั่นของทั้งสองทีม โดยเฉพาะการดิวส์ในเซตที่ ห้า ที่ทำให้พวกเขานั่งไม่ติดเก้าอี้ และยกให้แมตช์นี้เป็นเกมที่สนุกที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ หลายคนมองว่าการต่อสู้ของเวียดนามครั้งนี้ เป็นการประกาศชัดเจนว่าช่องว่างระหว่างไทยกับชาติอื่น ๆ ในอาเซียนนั้นแคบลงเรื่อย ๆ และนี่คือเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับวงการวอลเลย์บอลในภูมิภาคนี้ครับ และแน่นอนว่าทุกความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านของเรานี้กำลังถูกรวบรวมและวิเคราะห์ในโลกโซเชียลอย่างหนักหน่วงครับ คุณล่ะครับ อยากรู้ไหมว่าชาวอาเซียนเขาพูดถึงฟอร์มของทีมชาติไทยและเวียดนามว่าอย่างไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าครับ ขอเชิญทุกท่านไปชมคลิปนี้ต่อเลยครับ เราจะไปเจาะลึกปฏิกิริยาของพวกเขาแบบคำต่อคำ กดติดตามและไปดูกันต่อเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์จากเวียดนามกันก่อนครับ คอมเมนต์ของซูฮาวนี้คืออารมณ์ ดูแล้วอดชมไม่ได้เลยอะเขามองตรงจุดมากๆว่าเกมนี้ของไทยมันไม่ได้ชนะเพราะฟลุก แต่ชนะเพราะมีตัวที่จบให้ได้กับคนที่ปั้นให้ถึงแบบเป็นระบบ เขาพูดถึงเบอร์ สิบเอ็ด กับเบอร์ สิบเก้า ของไทยก่อนเลย ประมาณว่า สอง คนนี้ตบโหด ตบคม ตบแล้วเหมือนบอลมันมีน้ำหนักพิเศษ คือพอบอลลอยมาอยู่ในมือ สอง คนนี้ แฟนๆ ฝั่งตรงข้ามจะรู้สึกทันทีว่า เอ้า แต้มจะหลุดอีกแล้วปะเนี่ย เพราะจังหวะเข้าบอลมันมั่นใจมาก ไม่ลังเล ไม่กลัวบล็อก และที่สำคัญคืออ่านเกมเป็น เห็นช่องเมื่อไหร่ใส่เลย ไม่ต้องคิดนาน แล้วประโยคที่เด็ดสุดของเขาคือการพูดถึงตัวเซตของไทยนั่นแหละ เขาบอกแนวๆว่า top one ของรายการ แถมยกไปถึงระดับสไตล์อเมริกาอีกต่างหาก ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาคนดูบอลก็คือ เร็ว ฉลาด กล้าเล่น กล้าหลอก ไม่ใช่แค่เซตให้โดนมือ แต่เซตให้คู่ต่อสู้เดาไม่ออก ภาพมันจะเป็นแบบนี้เลย บอลแรกมา ไทยรับได้พอใช้ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ แต่ตัวเซตจัดการให้มันดูเป๊ะได้ด้วยการคุมสปีด คุมจังหวะ แล้วกระจายบอลแบบทำให้บล็อกเวียดนามต้องวิ่งตามจนขาอ่อน บางลูกเหมือนจะไปหัวเสา ตัดไปบอลหลังหัวเฉย บางจังหวะเหมือนจะบีบไปคนเดิม ดันสลับไปอีกฝั่งให้ตัวตีได้ขึ้นแบบโล่งๆ พอเกมมันเข้าช่วงแต้มสำคัญ โดยเฉพาะตอนที่เริ่มตึงๆ คนดูจะเห็นเลยว่า ทีมที่มีตัวเซตแบบนี้ใจเย็นกว่า เพราะทุกแต้มมันมีแผน ไม่ใช่แค่โยนให้ตัวตบไปแก้เอง แล้วพอปลายแต้มได้บอลอยู่กับ หนึ่งหนึ่ง กับ สิบเก้า มันก็เลยเหมือนทีมไทยมีปุ่มปิดเกมอยู่จริง ๆ
คอมเมนต์ของดิงหงอกนี่เรียกว่าชมแบบไม่มีกั๊กเลย เขาโฟกัสไปที่เบอร์ สิบเอ็ด ของทีมไทยแบบตรงจุดมาก ดูแล้วเหมือนคนดูบอลเป็นจริงๆ ไม่ใช่แค่เห็นแต้มแล้วอวย เขามองว่าเบอร์ สิบเอ็ด ไม่ได้เด่นแค่หน้าตา แต่พอบอลอยู่ในมือแล้วของมันชัด จังหวะบุกคือมาแบบรัวๆ หนักๆ ตบแต่ละทีเหมือนใส่พลังเต็มแขน ไม่ต้องลุ้นยาว ลูกไหนขึ้นได้คือฟาดลงให้รู้กันไปเลย บล็อกจะมาตรงหรือขยับช้าครึ่งจังหวะก็โดนกดหาย ภาพในเกมมันจะเป็นแบบนี้เลย พอเซตเตอร์ยกบอลมาให้เบอร์ สิบเอ็ด แฟนฝั่งตรงข้ามจะเริ่มเงียบโดยอัตโนมัติ เพราะรู้ว่าโอกาสเสียแต้มสูงมาก ตบไม่มั่วไม่ฟลุก แต่เป็นการตบที่เลือกจุด เลือกมุมและเลือกจังหวะ ทุกลูกมีความหมาย ดิ้งงอกใช้คำประมาณว่า ตีทีนึงคือมีอำนาจทุกที ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่เห็นในสนามจริง ๆ ไม่ใช่ตบสวยอย่างเดียว แต่เป็นตบที่ทำร้ายจิตใจคู่แข่งไปด้วย ยิ่งเกมเข้าช่วงตึงๆ ยิ่งเห็นชัดว่าเบอร์ สิบเอ็ด เล่นด้วยความมั่นใจ ไม่กลัวพลาดไม่ถอย
คอมเมนต์จากเลวันแมนระบุว่า เป็นเกมที่ดูแล้วลุ้นจริง ๆ ทุกแต้ม นับเป็นหนึ่งในแมตช์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมา โดยเฉพาะเซตสุดท้ายที่สู้กันยาว จากแต้ม สิบห้า ลากไปถึง ยี่สิบห้า เสียดายเพียงเล็กน้อยที่ขาดโชคไปหน่อย อย่างไรก็ตาม ต้องยอมรับว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คือเจ้าแห่งภูมิภาคมานานกว่า สิบ ปีแล้ว หากเทียบกันตรงๆยังเป็นรองอยู่ หากจะมีช่วงที่เอาชนะได้ ก็คงเป็นเพียงฤดูกาลพิเศษที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ แต่ในทุกๆปี ทีมชาติไทยก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิม
ดังไฮแสดงความคิดเห็นว่า เวียดนามมีโอกาสหลายครั้ง แต่ไม่สามารถปิดเกมใส่ทีมชาติไทยได้ อย่างไรก็ตาม ต้องขอชื่นชมจิตใจการต่อสู้ของนักวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ที่เผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างไทย และลงเล่นท่ามกลางเสียงเชียร์อันกระหึ่มของเจ้าภาพ โดยไม่แสดงอาการหวั่นไหว เพียงแต่ความพ่ายแพ้ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ยังคงเป็นอุปสรรคที่ไม่สามารถลบล้างได้ในเกมนี้ เทือนคุก แสดงความคิดเห็นว่า วันนี้นักวอลเลย์บอลหญิงของเราเล่นได้ดีมากแล้ว น่าเสียดายเพียงเล็กน้อยที่ยังขาดโชค ปัจจุบันช่องว่างระหว่างเวียดนามกับทีมชาติไทยไม่ได้ห่างกันเหมือนในอดีตอีกต่อไป และในอนาคต เวียดนามมีโอกาสก้าวขึ้นแซงหน้าไทยได้ เนื่องจากเรามีนักกีฬารุ่นใหม่ที่มีศักยภาพและน่าจับตามองหลายคน เหวียนทังหึง แสดงความคิดเห็นว่า ไม่เคยมีทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดใดทำผลงานได้แบบนี้มาก่อน ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคน และต้องยอมรับว่าในบางช่วง ทีมชาติไทยเองก็มีอาการตึงเครียดและกดดันไม่น้อย ฮุยเวืองแสดงความคิดเห็นว่า นี่คือหนึ่งในแมตช์ระดับตำนาน ทั้งสนุกและเข้มข้นอย่างมาก หากย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีก่อน เวียดนามเริ่มลดช่องว่างกับทีมชาติไทยลงอย่างชัดเจน ไม่ได้เป็นรองด้านระดับฝีมือเหมือนในอดีต หลายเดือนก่อน เวียดนามยังสามารถเอาชนะไทยได้ในรายการ ซี วี League และในเกมวันนี้ เวียดนามบีบให้ทีมชาติไทยต้องแย่งทุกคะแนนอย่างหนักกว่าจะคว้าชัยชนะได้ นอกจากนี้ยังเห็นได้ชัดว่านักกีฬาหลักของทีมชาติไทยหลายคนกำลังเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพ บางรายมีอายุมากกว่า สามสิบ ปี และบางคนอายุถึง สามสิบหก ปี ซึ่งสะท้อนว่ารุ่นทองของวอลเลย์บอลหญิงไทยกำลังจะผ่านพ้นไป ขณะที่นักกีฬารุ่นใหม่ยังมีจำนวนจำกัด ตรงกันข้ามกับเวียดนาม ที่แกนหลักของทีมล้วนเป็นนักกีฬารุ่นใหม่ ซึ่งถือเป็นรุ่นทองของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไททวี เกียวตริน วีทินือขวิน หรือบิ๊กถวี ซึ่งยังมีอายุไม่มากและสามารถเล่นในระดับสูงได้อีกยาวนาน ด้วยขุมกำลังดาวรุ่งที่กำลังเข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพ ทำให้ในอีก สอง ปีข้างหน้า ในการแข่งขันซีเกมส์ เวียดนามสามารถตั้งเป้าคว้าเหรียญทอง และมีโอกาสโค่นทีมชาติไทยลงได้อย่างมั่นใจ
เรามากันที่ฟิลิปปินส์กันบ้าง โรวี อี พาลิโอแสดงความคิดเห็นว่า ทีมชาติไทยโดดเด่นด้านประสบการณ์และความสม่ำเสมอ ขณะที่เวียดนามแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ต่อเนื่องและความสม่ำเสมอเช่นกัน ส่วนฟิลิปปินส์ก็มีความสม่ำเสมอในระดับหนึ่ง แม้จะมีระยะเวลาเตรียมทีมที่จำกัด และมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นอยู่บ่อยครั้ง
ประเด็นถกเถียงจากแฟนวอลเลย์บอลนานาชาติ เจ๊กอยเปร แฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์แสดงความสงสัยต่อการตัดสินในจังหวะสำคัญของเกม โดยตั้งคำถามถึงการ challenge จังหวะบล็อกของเวียดนามในช่วงท้ายเกม ว่ามุมกล้องที่ใช้พิจารณานั้นเหมาะสมหรือไม่ รวมถึงจังหวะเสิร์ฟเอซปิดเกมของพิมพิชยาก๊กรัมย์ ที่เวียดนามไม่ได้ใช้สิทธิ์ challenge แต่อย่างใด ทั้งที่ยังสามารถร้องขอได้ ต่อมาเจ๊กอยเปร ระบุเพิ่มเติมว่า ผู้ตัดสินมีระบบ challenge ให้ใช้งาน และฝ่ายเวียดนามสามารถเลือกใช้ได้เองทำให้ยังไม่แน่ใจว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ด้านเถินเทพอง แสดงความเห็นในเชิงไม่พอใจ โดยมองว่าการตัดสินของผู้ตัดสินไม่เป็นธรรมกับทีมเวียดนาม ขณะที่เจ๊กอยเปรตอบกลับว่า เขารู้สึกเสียใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และยืนยันจุดยืนว่า ในฐานะแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์เขาสนับสนุนความยุติธรรมในการแข่งขัน ในขณะเดียวกัน พานิสราแอร์แก้วสับศักดิ์และดีดรีมวอชอได้นำภาพและมุมซูมจากจังหวะดังกล่าวมาโต้แย้ง โดยระบุว่าจากภาพและการดูวิดีโอย้อนหลังหลายครั้ง เห็นได้ชัดว่าลูกบอลตกพื้นแล้วก่อนจะกลิ้งออกไป และเป็นการตัดสินที่ถูกต้องตามกติกา กระแสความคิดเห็นดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มข้นของเกม และความสนใจจากแฟนวอลเลย์บอลหลายชาติ ที่ติดตามและถกเถียงในรายละเอียดของการตัดสินอย่างใกล้ชิด ท้ายที่สุดแล้วเกมนี้ไม่ได้ถูกจดจำแค่ผลการแข่งขันหรือสกอร์ที่สูสีเท่านั้น แต่ถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในแมตช์ที่เข้มข้นที่สุดของวอลเลย์บอลหญิงอาเซียน ทั้งในสนามและนอกสนาม เสียงถกเถียงจากแฟนบอลหลายชาติ สะท้อนให้เห็นว่าทุกแต้มมีความหมาย ทุกจังหวะถูกจับตามอง และทุกการตัดสินล้วนอยู่ใต้สายตาของผู้ชมทั่วภูมิภาค แม้จะมีข้อสงสัยและมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการตัดสิน แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ นักกีฬาทั้งสองทีมได้แสดงศักยภาพและหัวใจนักสู้จนสุดทาง เกมนี้จึงไม่ใช่แค่การแข่งขันเพื่อชัยชนะ แต่คือภาพสะท้อนของพัฒนาการ ความท้าทาย และการแข่งขันที่กำลังทวีความเข้มข้นขึ้น ในวอลเลย์บอลหญิงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะยังคงถูกพูดถึงและจดจำไปอีกยาวนาน